สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่คงต้องจดจำไปตลอดนะคะ คุณครูมาอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาประมาณสามปีกับ แปดเดือนนะคะ มีความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นมากมายระหว่างครูกับนักเรียนนะคะบางครั้งก็มีการว่ากล่าวตักเตือนมากนะคะเพราะว่าทำไปด้วยความรักนะลูกนะอยากให้ลูกได้ดีนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ครูต้องกลับบ้านนะคะเพราะว่าที่บ้านครูก็มีภาระเหมือนกัน จริงๆไม่อยากย้ายนะลูกนะอยากรักกับลูกทุกคนหวังดีกับลูกทุกคนนะคะ ดีใจที่ได้สอนเรานะคะ ดีใจที่ได้รับโอกาสดีๆที่ได้มาเป็นครูอยู่โรงเรียนบาโหยนะคะ เดี๋ยวครูไปพรุ่งนี้นะลูกนะพรุ่งนี้ก็ยังส่งครูได้นะคะเอ่อไม่ต้องมีน้ำตานะคะเพราะเราไม่ได้จากกันเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องมาเจอกันอีกนะลูกนะ จะไม่พูดคำว่าลานะคะแต่จะมีคำว่าคิดโรงเรียนบ้านบาโหยตลอดไปขอบคุณค่ะ
อ่า